โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
อยากเป็นเกมเมอร์ อันนี้ของเธอมันของเธอไปเลย
ทำอะไรอ่ะ
อย่าพึ่งนะ ไหนอะเธออยู่ไหนอะ
โอ้สควิดเกมเหรอ
เธออยู่ไหน
อยู่เนี่ย
โอเคเธอไปแล้วเก็บตรงนี้เหรอ
เธอโดดสิฉันจะตามเธอ
อุ้ย ได้แล้ว ไป เธอกระโดดให้ฉันด้วยเมื่อกี้ฉันกระโดดไปแล้ว
ซ้ายหรือขวา
ขวาขวาเอาขวา
ขวาเหรอนี่ไงขวาเป็นไงล่ะ
ไม่ใช่ขวาตรงนั้น
ฉันจะโดดไป
โอ้ยเห็นไหมล่ะ อุ้ยเพื่อนตก ตรงมาข้างหน้าเหรอ อุ้ย อ้าวฉันพูดผิดเหรอ เย่เธอกระโดดกลับใช่ไหมอันแรก แล้วก็อันที่สอง
แล้วก็
ไหน
อันที่สามเอ้า
อุ๊ย ใครตกอ่ะ
ทำไมฉันตกอ่ะ
เอ้ย ใครอ่ะทำไมใคร
อุ๊ยฉันวนอยู่ตรงนี้
เย้เย้เย้เดี๋ยวฉันรอเธอ
อันแรกแล้วก็อันนี้
เออ
ทำไมล่ะกระโดดไม่ถึง
เออเอ้ยอุ้ย
รอก่อน
มานี่เหรอฉันได้
เธอข้ามแล้วเหรอทำไมข้ามไวจัง
ไปละ
อ่ะเดสมอรี่
อะไรยังล่ะโอ๊
เฮ้ย
ไปฉันอุ้ยเพื่อนได้เหรอเอ๊ะอยู่ตรงเอ้ยเพื่อนไปแล้วเหรอ
อุ๊ย
อุ้ยไปหาเพื่อน
มันมาชนเนี่ยมันมาชนเนี่ยเบียดฉัน
เอ้ยไปได้เหรอเพื่อนวาดผีเลยนั่นไง
มันมาเบียด ทางนู้น
อะไรเออว่าว่า
แล้วก็ทางนี้
ตาย
อ่ะ
ตาย
โอ้ยฉันก็ชนะเธอนะสิ
แล้วเล่นเกมอื่นไหมกระโดดแล้วตาย
Two thousand years later.
นี่แน่แน่แน่
กระโดดอยู่อ้าวฉันเห็นแล้ว
Yeah.
ว่าฉันมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะ
ไปเลย
เอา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 อิ่มแล้ว
อันไหนอ่ะ
ตื่นน้ำก่อน
A few moments later.
มาแล้วเรามามาแล้วเธอเธอตายเหรอ
อุ๊ย ฉันโดนลาวา
ถ้าเราเซนเซอร์นะถ้าเราคือตาย
จะขึ้นไปอีกสิ
อ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยฉันร้อนฉันร้อนฉันร้อนแรงฉันร้อนแรงเออได้เลย
อืม
อุ้ยเจ็บตังทำไมทำไม
อืม
เลือดฉันลดเลือดฉันลด หาย เข้าหลานแล้วเยี่ยมปะ
ต้องขึ้นไอ้นี่เหรอ
เออใช่ฮะอย่าผลักนะเพื่อนอย่าผลักนะ
ฉันก็เลย
เพื่อนห้ามผลักนะเหมือนเมื่อกี้ฉันจะตัดเงินเดือนเธอโอ้
ตัดเงินเดือนเลยเหรอ
ใช่
ตัดเงินเดือน
แต่เงินเดือนเพื่อน โอ้ยแล้วเพื่อนเมื่อกี้เกียบตก
อุ๊ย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 
เมื่อกี้เพื่อนโอ้ยตายแล้ว โอ้ยจะตายเหรอ
ฉันเดทแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ เฟซอะไร
เดสมอลเล่
อุ้ย ได้แล้วนะ
เวียนหัวจังเนี่ยทำไมเดิน
ทำไมทำไมฉันตาย ทำไม อะไรอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเล่นเกมใหม่นะ
Two thousand years later.
เจอกันไหมเออ
นี่ไง
ก็ดูแล้วโอเค ออบบี้ผีนะคะ ไปแล้ว ไปเลยไปเลย
ปึ้ง
ไป โอ้ยเสียงใคร
เสียงตัวเองอะ
ไม่ใช่ฉันนะ
A few moments later.
เอาบ๊อบ เอาบี้ เพราะว่าเอาบ๊อบ ไปเลย ใครตาย โอ้โหทำไมเสียงแรงจัง เขาเพิ่มเสียงแล้วก็ฉันก็ตายกัน อะไรอ่ะ โอ้ ยักษ์ผีหน้าขาว
มาแล้วเหรอ
อย่าพึ่งยังไม่มา ยักษ์ผีหน้าขาวฉันเห็นจากฝั่งขวา ฝั่ง
ไอหัวแดง
โอ้ย ไอ้หัวขาวไม่ใช่หรอ ใครว่าใครอ่ะ
ว่าไอหัวแดงมันมาชวนฉันอะ
เอา ไอ้นี่แหละ
ก็ถึงแล้ว
ไหนไหน เมื่อไหร่เดี๋ยวนะ ฉันดูเธอก่อน
โอเค
ไหนฉันอยู่ไหน
ฉันมาด่านนี้ละ กว่าจะผ่าน
ฉันเห็นเธอแล้ว
นั่นไง เหนื่อย
ทำไมเธอทำ
เดินไป
อับปั๊บ
โอ้ no no no
ปั๊บ อับ ตก อุ้ยฉันจะเดือด ป ปะลับ อย่าทำให้ฉันช่องผิดหวัง ไม่ได้แล้วจะได้แล้วจะถึงแล้วโอเค
ฉันกำลังพยายามเดิน
ไอเธอบอกว่าเธอแรงเก่งไง
เก่ง
ทำไมเธอตกอย่างเงี้ย
ยังไม่ตกเลยเหอะ
Nope.
นี่ฉัน
เนี่ยฉัน
เดิน
ฉันฉันถึง นี่ฉันถึงแล้ว
ถึงหน้าขาวแล้วเหรอ
โอเค เนี่ยฉันถึงแล้ว